ไปต่อกันที่อีกหนึ่งงานใหญ่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เชิญชวนเที่ยวงานเทศกาล มาฆปูรณมีบูชานะครับ ทะเลทุ่งอีสานประจำปี 2569 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2569 จนฮอด 9 มีนาคม 2569 นักท่องเที่ยวครับ กะสิได้ชมความตระการตาของทะเลทุ่งหลากสีกว่า 665 ต้นครับ ที่บริเวณโบราณสถานเมืองฟ้าแดนสงยางครับ พระธาตุยาคู ตำบลหนองแปนนะครับ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ นายผดุงศักดิ์ อิ่มเอิบ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนะครับ นางณภศร พญาล่อ วัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ นายประยงค์ โมกผ้า รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ นางสาวแววตา ณรทัศน์นะครับ นายอำเภอกมลาไสย นางสาวนพวรรณ แก้วใส ผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ และพันตำรวจเอกยุทธนา งามชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกมลาไสย ได้ร่วมกันแถลงข่าวจัดงานเทศกาลมาฆปูรณมีบูชา ทะเลทุ่งอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ 2569 ซึ่งก็เป็นงานที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ได้นำมิติทางวัฒนธรรม มาดำเนินโครงการด้านศิลปะวัฒนธรรม เพื่อยกระดับการจัดงาน สืบสานประเพณีหรือว่าเทศกาลต่างๆ ที่มีอยู่เดิม สร้างรายได้และกะความมั่นคง มั่งคั่ง จากทุนและกะทรัพยากรทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างความอยู่ดีมีสุข เพื่อความสุขของชาวกาฬสินธุ์ โดยการยกระดับการจัดงานระดับท้องถิ่น ไปสู่ระดับจังหวัดและกะระดับประเทศ โดยงานประเพณีเทศกาลมาฆปูรณมีบูชา ทะเลทุ่งอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นอีกงานที่ชาวกาฬสินธุ์ครับ และกะจังหวัดใกล้เคียง ให้ความเคารพศรัทธาต่อองค์พระธาตุยาคู จึงได้มีการนำธุงครับมาถวายเป็นพุทธบูชา เกิดเป็นทะเลทุ่งที่สวยงาม จนเฮ็ดให้จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก
สำหรับการจัดงานเทศกาลนี้นะคะ งานมาฆปูรณมีบูชา หรือว่าทะเลทุ่งอีสานที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มีกำหนดจัดขึ้นในช่วงของ 28 กุมภาพันธ์ จนฮอดวันที่ 9 มีนาคมนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมความตระการตาของทะเลทุ่งหลากสีกว่า 665 ต้น มีพิธีอัญเชิญพระอุปคุต มีการเช็คอินทะเลทุ่งนะคะ ขบวนแห่สักการะพระธาตุยาคูจากอำเภอทั้ง 18 อำเภอ พร้อมกับการฟ้อนรำสมมาบูชาพระธาตุยาคู นางรำกว่า 3,000 คน มีการแสดง mini light and sound นะคะ มาในชื่อชุด โฮมฮ้อยร้อยเรื่องเมืองฟ้าแดดสงยางนะคะ รวมถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมโปงลาง การแสดงหมอลำวงใหญ่ มีพิธีเฮ็ดบุญตักบาตรวันมาฆบูชา มีการห่มผ้าองค์พระธาตุยาคู พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และการเวียนรอบองค์พระธาตุยาคูนะคะ จุดผางประทีปค่ะอีก 3,000 ดวง มีการแสดงรำวงย้อนยุค กินผ้าแลงเบิงแง่งวัฒนธรรมกำมะลาไสยนะคะ มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชนจาก 18 อำเภอ ในเฮือนโบราณย้อนยุค และมีตลาดนัดโบราณทวรวดีนะคะ ของดีบ้านฉัน ผลผลิตจากชาวบ้านที่นำมาขาย บ่ว่าสิเป็นผ้าแพรวา ราชินีแห่งไหม มีผลิตภัณฑ์จักสาน ของตกแต่ง ของกินของใช้ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆ มากมายที่จะเกิดขึ้นภายในงานนั่นเองค่ะ